สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ Black About ช่วงคุยโม้โอ้อวดวันนี้ก็ มาคุย ถึงเรื่องเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กกันหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีคลิปเกี่ยวกับเมนบอร์ดของโน้ตบุ๊กมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาดึกๆวันนี้เวลามีน้อยนะครับ เอาแบบกระชับกระชับนะครับ ไม่ต้องยาวมาก เครื่องนี้ของ Lenovo นะครับ Lenovo รุ่น G40 อาการที่แจ้งเข้ามาก็คือ ไฟไม่เข้านะครับเปิดไม่ติด เดี๋ยวไปดูการตรวจเช็คกันเลยนะครับ ในการจะตรวจซ่อมเมนบอร์ดนะครับ ถ้าเราดูโดยรวมๆเราก็จะดูที่ ส่วนใหญ่เราดูที่รุ่นของมันนะครับ ที่โมเดลก็จะเห็น แต่ว่าในการพอเราจะลงมาซ่อมเมนบอร์ดนะครับ ในการลง detail เราต้องดูที่ part board นะครับ เพราะบางทีบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ถึงแม้จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราดูที่หน้าเครื่องดูที่โมเดล บางทีมันเป็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่าพอมาดูข้างในตัว part board เนี่ย มันกลายเป็นคนละ part นะครับ นั้น การซ่อมมันแตกต่างกันไหม มันไม่ได้แตกต่าง แต่ว่า ถ้า ในกรณีที่เราเจออาการที่มันยากๆ เราต้องไปเปิดไล่วงจรดูนะครับ หรือว่าเราจะต้องไปหาพวกเฟิร์มแวร์ต่างๆนะครับ เพราะทุกวันนี้นะครับในงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทุกอย่าง ล้วนถูกควบคุมด้วยซอฟต์แวร์นะครับ เป็นเฟิร์มแวร์ภายในตัวของ ชิป IC นะครับ ฉะนั้น ตัวไฟล์ของเฟิร์มแวร์เหล่านี้นะครับ การที่เราจะไปหาดาวน์โหลดนะครับ มันไม่มีดาวน์โหลดฟรีอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันก็ต้อง เขาเรียกอะไร เราก็ต้อง donate นะครับ เพื่อ ซื้อไฟล์มานะครับ ฉะนั้นเราสิ่งที่เราต้องดูในไฟล์ที่เราจะต้องไปซื้อมาก็คือ ดูจาก part board เนี่ยนะครับเนี่ยที่เราจะต้องไปหาดาวน์โหลดมา แล้วก็ ในกรณีที่เราจะดูวงจรนะครับ ต้องหาโหลดวงจรมาดู แล้วก็หาจาก part board นี้ก่อนนะครับ ให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ ในกรณีที่หาไม่ได้ก็คือหาใกล้เคียงที่สุด แต่ อันดับแรกเราต้องไปหาที่มันตรงกับ part board ก่อนนะครับ เพื่อในการตรวจซ่อมเราจะได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะได้เห็นรูปแบบของการออกแบบวงจรนะครับ เราก็จะได้เริ่มไล่การทำงาน นะครับ เริ่มตรวจเช็คได้ถูก เดี๋ยวมาดูการตรวจเช็คกันครับ ลองเปิด DC Supply นะครับ ทดสอบดู การกินกระแส standby ของเมนบอร์ดนะครับ ก็มีคนเคยบอกว่านะครับสำหรับช่างซ่อมเมนบอร์ดถ้าไม่มี DC Supply ก็ไม่ต่างอะไรจากคนตาบอด ไม่มีไม้เท้านะครับเพราะว่า ไม่งั้นเราจะวิเคราะห์อะไรไม่ได้เลยมันจะได้แค่สันนิษฐาน โดยที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เหมือนว่าเราคำทางไม่ถูกว่าจะไปทางไหนต่อนะครับ กระแสที่ได้ 0.02 นะครับ ไม่ใช่ 0.02 0.2 0.2 นี่เราสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า นะครับ ไฟ 19 โวลต์นะครับมันผ่านเฟสตัวแรกเข้าไปแล้วนะครับ ดูจากกระแสตรงนี้นะครับ เห็นว่าแรงดันไม่ตก กระแสกินอยู่ที่ 0.2 นะครับ ในการเสียบDC Supply ดูแล้วกระแสมันไม่ได้วิ่งตาม step แล้วไปอยู่ที่ 0.2 แบบนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับ CPU นะครับเพราะว่ามัน 0.2 ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเพราะฉะนั้นสันนิษฐานไว้เลยว่า ไม่ชุดไฟ 3 โวลต์ 5 โวลต์ก็ หลังจากชุดไฟ 3 โวลต์ 5 โวลต์มีปัญหานะครับ ก็คือไฟเลี้ยงหลักชุด 3 โวลต์ 5 โวลต์อาจจะมีปัญหาเอง หรือว่า โหลดหลังจากนั้นมาทำให้ชุดนี้ทำงาน ไม่ได้นะครับ ถึงได้กินกระแสประมาณนี้นะครับ อันนี้แตกต่างจาก ที่กระแสวิ่งตาม step แล้วมาอยู่ที่ 0.2 อันนั้นจะต้องไปดูในส่วนของพวก CPU หรือว่าอาจจะเป็นพวกSuper I/O หรือว่าชิป HM อะไรต่างๆนะครับ แต่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นที่ระบบไฟแน่นอนแล้วนะครับ นั้นจะเห็นว่าอาการ ไฟไม่เข้าของช่างกับของ ลูกค้านะครับ ในความหมายมันมีความแตกต่างกันนะครับ ก็อย่างลูกค้าก็บอกว่าไฟไม่เข้าก็เขาก็ดูจาก การแสดงผลต่างๆของที่เห็นที่มองเห็นได้ทางหน้าเครื่องนะครับ แต่ว่า ช่างเราเองนะครับอาการไฟไม่เข้าเราก็มาเช็คดูว่า มันเข้าไปถึงจุดไหนไม่ถึงจุดไหนจุดไหนทำงานได้จุดไหนทำงานไม่ได้นะครับ เราจะเห็นว่าในเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ มันจะมี switching อยู่ แทบจะ ทุกๆจุดทุกๆตำแหน่งนะครับจะเห็นว่ามันมี อันนี้เป็นขดลวดนะครับ L พวกนี้เนี่ย ตรงนี้ทำหน้าที่เป็น switching ทั้งนั้นนะครับ เพื่อจ่ายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ มันจะมีหลายภาคด้วยกันเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่มี DC supply ลำพังเราจะมาไล่วัดหาเนี่ยเสียเวลาทั้งวันนะครับเสียเวลาทั้งวัน บางทีเป็นอาทิตย์ก็หาไม่เจอนะครับ แล้วก็จะได้แค่สันนิษฐานนะครับ อาจจะ หาไม่เจอแล้ว ถึงขั้นบานปลายออกทะเลไปเลยก็ได้นะครับในการใช้ DC Supply ช่วยนะครับจะทำให้เรากระชับนะครับ คลิปก่อนๆที่ผมเคยแนะนำไปว่าการสังเกตว่าไฟชุด3โวลต์5โวลต์มันอยู่ตรงไหนนะครับถึงแม้เราจะยังไม่เปิดวงจรดูเราจะสังเกตว่า ทั่วๆทั้งเมนบอร์ดเนี่ยนะครับจุดที่มีขดลวด2อันวางอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ไม่อันใดอันหนึ่งเป็น3โวลต์ก็อันใดอันหนึ่งเป็น5โวลต์นะครับมันต้องเป็นชุด ไฟเลี้ยงหลัก3โวลต์5โวลต์แล้วเราลองไปไล่ดูว่า ไอ้ขาของขดลวดตัวนี้มันต่อเข้าหา IC ตัวไหนนะครับ IC ตัวนั้นก็จะเป็น PWM นะครับที่จะ ควบคุมการทำงานของ ขดลวดของไฟทั้ง2ชุดนี้นะครับ ที่เราเห็นเป็นขดลวดนะครับเนี่ยหลายๆจุดหลายๆภาคส่วนนะครับ ตรงนี้บนเมนบอร์ดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการทำงานนะครับ การจ่ายไฟของแต่ละภาคเลยนะครับเช่นตรงนี้จ่ายไฟเลี้ยงการ์ดจอนี้จ่ายไฟเลี้ยง CPU นะครับอันนี้ ตรงนี้ก็จ่ายไฟเลี้ยงแรมตรงนี้ก็ ชุดไฟ หลัก3โวลต์5โวลต์นะครับคือหลังจาก3โวลต์5โวลต์นี้ทำงานมันถึงจะมีไฟชุดอื่นๆพวกนี้ที่ทำงานมา นี่ก็ขดลวดนี่ก็คือไฟชาร์จแบตนะครับ ฉะนั้นทุกๆจุดเนี่ย มันก็คือทำงานกันแบบ switching นะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างจาก switching ที่ผมเคยทำคลิปแนะนำไปใน switching พื้นฐานทั้ง 5 แบบนะครับ ในตรงนั้นจะมีอะไรบ้าง มี Flyback Converter นะครับ Forward Converter Push Pull มี Half Bridge แล้วก็มี Full Bridge นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดนั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นการจัดวงจรแบบ Synchronous Buck Converter นะครับ ก็ลักษณะก็จะคล้ายๆ Half Bridge นะครับคล้ายๆ Half Bridge แต่ว่า ตัวสัญญาณที่ส่งออกไปที่เกตนั้นก็มีการจัดรูปแบบของวงจรอีกแบบหนึ่งนะครับ จากการ test การกินกระแสเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ทำให้เราได้เป้าหมายแล้วแหละนะครับ ว่าเราจะต้องเมื่อกี้สันนิษฐานแล้วว่าไฟชุด3โวลต์5โวลต์มันจะมีปัญหานะครับ ฉะนั้นเราก็ เข้ามาดูที่จุด นี้เลยนะครับ มีการวัดนะครับณจุดที่เป็น นะครับที่เราเห็นเป็น ลายแผ่นปริ้นที่เป็นทองแดงเนี้ยตรงนี้มันเป็นกาวทั้งหมดนะครับฉะนั้นเราสามารถใช้ ปลายขั้วลบนะครับแตะไปได้เลยแล้วก็อีกข้างหนึ่งเราก็ไปวัดได้นะครับ จุดนี้นะครับก็คือจุดจากตัวนี้เป็นจุด test point จาก ดูจาก L นะครับจากขดลวดเนี่ยก็คือมันต่อมาถึงกันนะครับ จุดนี้ไม่มีไฟ ชุดนี้ได้ ทีนี้วัดได้ 5 โวลต์แสดงว่าชุด 3 โวลต์ไม่มีไฟนะครับ ก็สังเกตจุดลักษณะแบบนี้นะครับโดยวงจรที่มันเล็กๆนะครับ ฉะนั้นการที่เราจะเข้าไปวัดใกล้ๆตัวอุปกรณ์บางทีมันอาจจะพลาดไปโดน สิ่ง ที่เราไม่พึงประสงค์นะครับมันอาจจะเกิดอันตรายได้ฉะนั้นเขาก็เลยมีจุด test point ต่างๆไว้ให้เรานะครับ อย่างจุดนี้ก็จะเป็นชุด 19 โวลต์นะครับ 19 โวลต์ นี่จุด 19 โวลต์มาถึงนี่นะครับ สังเกตเห็นว่าชุดไฟ 3 โวลต์ 5 โวลต์ของ วงจรชุดนี้นะครับจะใช้ IC แยกตัวกันนะครับ แยกกันคนละชุดนะครับคนละตัว ซึ่งโดยปกติในวงจรโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่ถือว่าปกติหรอกเพราะว่าช่วงหลังๆมาก็มีการจัดวงจรในลักษณะนี้ เยอะแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนนี้ในการจัดวงจร ไฟเลี้ยงหลัก 3 โวลต์ 5 โวลต์ของโน้ตบุ๊กมันจะใช้ IC แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือควบคุมทั้ง ชุด 3 โวลต์ 5 โวลต์นะครับ พอตอนหลังๆมานะครับในเทคโนโลยีในยุคหลังๆมาก็จะมีการจัดวงจร แยกออกจากกันแต่ว่าลักษณะการทำงานยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ เมื่อไฟ 19 โวลต์มาถึงนะครับเมื่อกี้จุดนี้เราจุด test point ตรงนี้เราวัดได้แล้วนะครับ 19 โวลต์ฉะนั้นมันจะต้องมีแรงดันไฟ ชุดหนึ่งนะครับที่จ่ายมาให้ I/O นะครับเนี่ยที่จ่ายมาให้ I/O ได้ทำงานนะครับ แล้ว I/O ถึงจะส่งสัญญาณกลับมาที่IC PWM เพื่อเปิดการทำงานนะครับให้จ่ายไฟออกมาคราวนี้ ลองวัดดูว่าไฟที่จ่ายไปนะครับ จะเห็นว่ามันมีจุด test point อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าแรงดันมันต่ำกว่า 3 โวลต์นะครับซึ่งปกติตรงนี้ มันจะเป็นแรงดันไฟที่ประมาณ 3.3 แต่ว่าแรงดันมันต่ำไปมากไม่ถึง 3 โวลต์นะครับดูจากเคมิเตอร์ตรงนี้ไม่ถึง 3 โวลต์ ต่อไปผมจะลอยจุดนี้ออกนะครับ จุดนี้มีลักษณะเหมือนเป็นคล้ายๆ jumper นะครับคล้ายๆ jumper ที่เขาตะกั่วมาแต้มไว้นะครับ เมื่อเราใช้ลวดซับตะกั่วออกเราก็จะเห็นว่าวงจรมันแยกออกจากกันและคราวนี้เราก็จะเช็คดูว่าก่อนกับหลังนะครับ jumper เนี่ย ว่าจุดไหนผิดปกตินะครับเป็นการแยกระหว่างวงจรคือตัดขาดจากวงจร ก็จะทำให้เราไม่ต้องไปตัดลายวงจรนะครับ ซึ่งมันก็จะดูไม่สวยงามนะคือบางคนไม่รู้ว่าจุดนี้คืออะไรนะครับคนก็ไปตัดลายวงจรนะครับมันเท่านั้นเมื่อตัดไปแล้วเราก็ต้องต่อกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือเขาสร้างไว้ เขาออกแบบมานะครับ ให้เราสามารถตัดวงจรตรงนี้ออกไปได้เหมือนกันนะครับ ครับ ตรงนี้ก็คือ ไฟจากแจ็ค DC นะครับ ขยายให้ดู จริงตรงนี้เราไม่ต้องสน เพราะว่า มันกินกระแส 0.2 แสดงว่าไฟข้ามจากเฟส 2 ตัวนี้เข้ามาถึงจุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ามัน ระบบไฟของโน้ตบุ๊กนะมันไม่เหมือนหลอดไฟนะครับ อันนี้ที่พูดไปก็เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปเกรียนหรือว่าตอบกวนๆใครนะครับ ก็คือ เราจะมาวัดไฟแค่จุดนี้ว่าได้ 19 โวลต์แล้วจะทึกทักว่าเป็นไฟเข้านะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ถูกนะครับ เพราะว่าไฟจากจุดนี้ก็ต้องผ่าน MOSFET 2ตัวนี้นะครับ ไฟ 19 โวลต์วิ่งผ่านเฟสตัวนี้ตัวแรกเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ 19 โวลต์นะครับ วิ่งผ่านจุดนี้มาถึงนี่ก็ได้ 19 โวลต์นะครับ นั้นจะผ่านหรือไม่ผ่านก็มีเนี่ยทรานซิสเตอร์ 2 ตัวนี้นะครับ ตัวควบคุมนะครับ ก็จะมีนี่อีกนะครับ มี MOSFET อีกประมาณ 3 ตัวนะครับ มีสัญญาณออกมาจาก EC อีกนะครับเนี่ย ถึงจะมีไฟ 19 โวลต์มาถึงจุดนี้นะครับ อันนี้ข้ามไปเลยนะ เพราะว่า กระแส 0.2 แสดงว่าไฟ 19 โวลต์มาถึงนี่แล้วนะครับ แล้วเราวัดไฟเมื่อสักครู่นี้นะครับ วัดไฟตรงจุด test point นะครับ เมื่อกี้เราวัดได้ อันนี้ก็คือชุดตรงนี้นะครับ คือชุดไฟเลี้ยงหลัก 3 โวลต์ 5 โวลต์นะครับ ก็จะใช้ IC 2 ตัวเนี่ยเมื่อเหมือนที่เราเห็นในวงจรเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เขียนว่า B บวกนี่ก็คือไฟ 19 โวลต์นะตรงนี้ก็คือจุดคล้ายๆเป็น jumper แล้วก็เป็นจุด test point ให้เราด้วยนะครับ ตรงที่เป็นตะกั่วนูนๆขึ้นมานั่นแหละครับ ที่เราวัดไฟได้ 19 โวลต์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 จุด ที่วงจรที่บนเมนบอร์ดนะครับ และจุดที่เราไปหากันก็คือจุดนี้นะครับ ตรง JP304 ตรงนี้นะครับ ทีนี้จากการวัดไฟเมื่อสักครู่นี้เราวัดไฟ 5 โวลต์นะครับ ณ จุดนี้เราวัดได้นะครับ ตรงนี้มีไฟ 5 โวลต์ 3 โวลต์จุดนี้ไม่มีนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่เราวัดไฟเมื่อสักครู่นี้ก็คือจุดนี้นะครับ เราวัดได้ต่ำกว่า 3 โวลต์นะครับ อันนี้ก็คือบวก 3 VL นะครับ บวก 3 VL ก็คือมาจากขาที่ 5 ของ IC นะครับ ซึ่งจุดนี้จะต้องได้ไฟ 3 โวลต์นะครับ อาจจะ 3 โวลต์หรือ 3.3 แต่เมื่อสักครู่ที่เราวัด มันได้แค่ 2 กว่าๆนะครับ ไม่ถึง 3 นั้นไฟชุดนี้นะครับ ถูกต่อไปเลี้ยง I/O นะครับ แต่ทีนี้เขาเนี่ยนะครับ ในการออกแบบวงจรมันจะมี jumper อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือไฟ 3 โวลต์ชุดนี้เนี่ยบวก 3 VLP เนี่ยก็คือต่อมาหาตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็จะผ่าน jumper ตรงนี้นะครับ ซึ่งในวงจรมันจะเป็นตะกั่วที่เขามาแต้มไว้นะครับ เพื่อเชื่อมต่อลายวงจรให้มันถึงกันนะครับ จุดนี้ก็จะถูกส่งไปเลี้ยงที่ IO นะครับฉะนั้นเมื่อเราสงสัยว่าฝั่งโหลดมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เราก็จะต้องมาซับตะกั่วตรงนี้ออกนะครับในตรง jumper เนี่ยซับออกเพื่อแยกลายวงจรเป็น2ส่วนนะครับ ว่าหลังจากที่เรา ลอย jumper ออกแล้วนะครับไฟชุดนี้มันจะมาถึง3โวลต์ไหมนะครับก็คือลักษณะแบบนี้ สมมุติว่าเรา ลอย jumper ตรงนี้ออกมาแล้วนะครับแล้วไฟชุดนี้ยังได้แค่2โวลต์กว่าก็แสดงว่า IC ชุดนี้มันจะเสียนะครับเมื่อเราลอย jumper ขาดแล้วนะครับ สองจุดนี้ตัดขาดจากกันแล้วนะครับแต่ว่า วัดไฟจุดนี้แล้วได้3โวลต์นะครับก็แสดงว่าฝั่งนี้นะครับฝั่งที่โหลดที่เอารับไฟไปใช้งานนั้นมีปัญหา งงไหมก็คือว่า เดิมทีนะครับ ตรง JP 304เนี้ยนะครับมันคือ jumper นะครับเดี๋ยวพาไปดูในวงจรครับ มันคือ jumper ที่ต่อถึงกันอยู่นะครับที่ต่อถึงกันนะครับ ก็คือถ้ามีการแต้มตะกั่วไว้ก็คือวงจร2ฟากเนี้ยนะครับจะต่อถึงกันก็คือมันรับไฟ3โวลต์ VLP จากจุดเนี้ยนะครับจากขา 5 IC ส่งมาที่จุดนี้นะครับ เพื่อผ่าน jumper เพื่อส่งไปเลี้ยงโหลดนะครับโหลดในที่นี้ก็คือ IO นะครับ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้เราวัดไฟได้ ต่ำกว่า3โวลต์นะครับ เราก็จะลอย jumper ตรงนี้เพื่อ วัดแรงดันไฟดูอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราลอยตรงนี้ขาดจากกันแล้วไฟจุดนี้วัดได้2โวลต์กว่าเหมือนเดิมก็แสดงว่า ในชุด พวก IC พวกนี้นะครับคือหลังจาก jumper ตรงนี้มาเนี่ยมีปัญหา แต่ถ้าเราลอยตรงนี้ขาดแล้วไฟ3โวลต์นี่มาปกติก็แสดงว่า ฟากนี้หลังจาก3โวลต์เนี่ยก็คือตั้งแต่โหลดออกไปเนี่ยนะครับ ก็คือตั้งแต่เรา ตั้งแต่จุด jumper ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็คือมีปัญหานะครับการวิเคราะห์ก็จะเป็นแบบนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูที่วงจรกันนะครับ ก็จะใช้ลวดซับตะกั่วนะครับก็ซับออกตรงจุดตรงนี้ออกนะครับ ที่ให้ดูในวงจรเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อเราซับออกก็จะเห็นว่ามันเป็นลายวงจรที่ขาดออกจากกันนะครับ นี้เราก็จะแบ่งฟากเป็น2ฝั่งนะครับ ก็จะลองเช็คดูว่าจะอีกฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นจะดูว่ามันขาดแล้วจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้มิเตอร์ตั้งที่ ใช้มิเตอร์ตั้ง R คูณ 1นะครับ ลองวัดดูนะครับ มันไม่แตะ0โอห์มก็แสดงว่ามันขาดวงจรขาดจากกันแล้วนะครับ เรามาดูกระแส standby นะครับ จะเห็นว่ากระแส standby ไม่ได้เป็น 0.2 เหมือนตอนแรกแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ย้อนกลับมาวัดไฟที่เมนบอร์ดดูอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้กลับมาตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านวัดไฟ DC นะครับ กลับมาวัดไฟ จากจุด 3 โวลต์ที่ส่งไปเลี้ยง I/O เมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวมือมันจะบังกล้องนะครับ มาด้านนี้ เราวัดจุดนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือจุดเดียวกันที่ถึงกันนะครับฝั่งตรงนี้ เห็นว่าได้3จุด ประมาณ 3.3 มา 3.4 นะครับ ก็คือปกติเมื่อกี้ที่เราก่อนที่เราจะลอยขานะครับ ก่อนที่จะลอย jumper ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้มันได้ต่ำกว่า 3 โวลต์นะครับ พอเราลอยแล้วได้ 3 โวลต์มาปกติ แสดงว่าโหลดหลังจากที่รับไฟจากตัวนี้ไปใช้มีปัญหานะครับ ซึ่งโหลดที่ว่าก็คือตัว I/O หรือว่า EC นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ I/O ทีนี้นะครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่า I/O ตัวนี้ เวลาเราซื้อตัวใหม่เข้ามาเปลี่ยนเนี่ย มันจะยังใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าภายในตัวมัน นะครับ มันมีเฟิร์มแวร์นะครับตัวนี้มันเก็บ ROM อยู่ข้างในตัวมันด้วยนะครับ มีเฟิร์มแวร์อยู่ด้วยนะครับ ฉะนั้น เราต้องไปหา เฟิร์มแวร์นะครับ เป็นไฟล์ EC ของรุ่นนี้นะครับ ในตาม part board ตัวนี้เลยนะครับ เพื่อมาแฟลชเข้าไปใน IC ตัวนี้ก่อนนะครับ IC ตัวนี้ถึงจะทำงานได้นะครับฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ยังเป็นเรื่องยากอยู่ในการที่จะ flash ROM หรือ flash เฟิร์มแวร์เข้าไปในตัว EC นะครับ เพราะว่าจะต้องใช้เครื่องแฟลชที่ราคาค่อนข้างแพงนะฮะ แล้วก็ งานในลักษณะนี้นะครับ มัน ไม่ค่อยมีมาบ่อยๆเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็ด้วยเครื่องมือที่ค่อนข้างจะแพง ก็เลยไม่ค่อยมีใครมีเครื่องมือตัวนี้ติดร้านไว้นะครับ อันนี้คือเรื่องยากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันก็ยังไงก็ต้องหาวิธีซ่อมนะครับ เพราะเราหาเจอแล้วว่าต้นตอมันมาจากตัวนี้นะครับ มันเสียนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่นำมาเล่าสู่ฟังนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ ในการ ค้นหาจุดเสียบนเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับ ในการเริ่มซ่อมเมนบอร์ดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเทคนิคใน อื่นๆนะครับ บางอย่างนั้นมันก็เราไม่สามารถที่จะ เอามาพูดในที่สาธารณชนได้นะครับ ก็ขอให้เข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นยังต้องเป็นสิ่งที่ต้องสงวนไว้อยู่นะครับ ไม่สามารถที่จะเอามา พูดมาบอกได้นะขอให้เข้าใจตามนี้นะครับ แต่นี้ก็เป็นแนวทางได้นะครับ ในการที่จะไปเป็นแนวทางเป็นองค์ความรู้นะครับในการไป ตรวจเช็คนะครับในการ เริ่มต้นที่จะ หัดซ่อมเมนบอร์ดนะครับหรือเรียนรู้เพื่อไปนำไปสู่การเป็นช่างซ่อมเมนบอร์ดมืออาชีพในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เป็นแนวทางได้เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะครับคลิปนี้คงพอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ